สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศที่เราถือว่าสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงสถาบันวิชาการป้องกันประเทศจำเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องจัดหลักสูตรว่าด้วยเรื่องของการสัมมนาศิษย์เก่าสจวระดับนโยบายรุ่นที่5ครับแล้วภารกิจครั้งนี้ที่เราได้มีโอกาสมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์แล้วศึกษานอกห้องเรียนเป็นบรรยากาศที่คณะศิษย์เก่าทั้งหมดเนี่ยนะครับพยายามที่จะมาดูสถานการณ์จริงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นที่สปป.ลาวหรือประเทศเมียนมาขณะนี้เองเราดำเนินการมาที่จังหวัดเชียงรายครับและที่อยู่ณขณะนี้เองคือวัดห้วยปลากั้งครับด้านหลังผมทั้งหมดเนี่ยนะเป็นบริเวณสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์พบโชคครับบรรยากาศทั้งหมดในภาพรวมเนี่ยนะครับชาวสจวหรือคณะศิษย์เก่าสจวรุ่นที่5ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการในการจัดการเชิงการบูรณาการตั้งแต่เรื่องของการดำเนินการในเรื่องของชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ครับเราคณะนักศึกษาศิษย์เก่าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารภาคข้าราชการหรือภาคเอกชนมีการบูรณาการร่วมกันแล้วก็จะมีการแถลงผลงานว่าพวกเรานั้นกระทำหรือดำเนินการอะไรบ้างการที่สถาบันจิตวิทยาความมั่นคงสถาบันวิชาการป้องกันประเทศดำเนินการในสิ่งเหล่านี้ไว้ถือว่าเป็นคุณูปการที่สำคัญยิ่งของสังคมนะครับไปดูนะครับว่าสถาบันโดยคณะศิษย์เก่าสจวรุ่นนโยบายที่5นี่นะครับทำอะไรบ้างครับช่วงนี้ติดตามเลยครับ